การถอนอุปทาน คือการไม่ทำตามใจ การไม่ทำตามใจ คือการละตัณหา การละตัณหาได้ ให้ตัณหาหยุด ใจก็สงบ เรียกว่านิโรธ อุปทานก็ดับ ความเกิดก็ดับ การที่ทำซ้ำๆซากๆชนะตัณหาชนะใจอยู่ เรื่อยๆอุปทานก็คลาย สุขที่แท้จริง ที่ไม่เจือด้วย กาม ก็ตั้งอยู่ข้างหน้า